นักเรียนทั้งหมดแถวตรง ทำความเคารพคุณครู สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะ
สิ
สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้นะคะ เดี๋ยวจะให้นักเรียนมาท่องคำคล้องจองพร้อมไหมคะ เดี๋ยวมาท่องคำคล้องจองตามคุณครูนะคะ คำคล้องจอง อาชีพ อาชีพใกล้ตัว มีอยู่ทั่วไป เราพบเห็นได้ มากมายนานา คุณครูคุณหมอ พ่อครัวแม่ค้า พยาบาลชาวนา ทำมาหากิน คุณครูให้นักเรียนท่องคำคล้องจองแล้วเด็กๆรู้ไหมคะว่าอาชีพในนี้ ในคำคล้องจองเรามีอะไรบ้างที่เราท่องไปเมื่อกี้เนี่ย คุณหมอ ชาวนาและอะไรอีกลูก พยาบาลและอะไรคะ อะไรอีกนะคะ ทหารมีไหมทหารมีไหมลูก คุณครูไปแล้ว หมอไปแล้วอะไรอีกลูก พ่อครัว แม่ค้าและอะไรอีกลูก และอะไรอีก และอะไรอีกคะ
คุณบอกว่า
ฮะ
คุณก็บอกว่า
ไม่ใช่อะไรอีกนะติ๊กต๊อกติ๊กต๊อก หมดยัง หมดหรือยังคะ
ตำรวจ
ตำรวจในนี้มีไหมที่เราอ่านเมื่อกี้มีไหมคะไม่มีที่เราอ่านในคำคล้องจองจะมี
ไม่มี
คุณครู คุณหมอ พ่อครัว แม่ค้า พยาบาลแล้วก็ ชาวนา คุณครูมีปริศนาคำทาย ใครเอ่ยที่ช่วยดูแลรักษาเรา คุณหมอใช่ไหมคะแล้วช่วย ทำให้เรา เวลาที่เราไปนอนโรงพยาบาลเราจะมีเรียน
พยาบาล
พยาบาลใครเอ่ยที่คอยจับผู้ร้าย ตำรวจใครเอ่ยที่ ปลูกข้าวให้เราทาน ใครเอ่ยที่คอยปกป้องประเทศชาติ ทหารใครเอ่ยที่ ขายของให้เรา ใช่ไหมคะเด็กๆเก่งมากตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะโอ้ตอบได้หมดเลย คุณครูลืมไปอีกหนึ่งอาชีพ ใครเอ่ยที่คอยจับผู้ร้าย ตำรวจใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
วันนี้เรามารู้จักอาชีพต่างๆแล้วนะคะเดี๋ยวคุณครู จะให้นักเรียน ดู ภาพ แล้วก็อ่านตามเข้าใจไหมคะ
เข้าใจค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูรูปภาพกันแล้วเรามาอ่านตามรูปภาพนี้อ่านว่าอะไร รอแป๊บนึงนะคะ รูปภาพแรกรูปภาพใครคะ หมอ รูปภาพคุณหมอใช่ไหมคะ นักเรียนอ่านตามนี้นะคะหมอ ภาษาอังกฤษหมอว่าอะไรนะ Doctor Doctor แปลว่าคุณหมอใช่ไหมคะ ต่อไปภาพที่สอง
ชาวนา
ชาวนาอ่านตามนะคะชาวนา ภาษาอังกฤษชาวนา farmer ชาวนา ต่อไปภาพอะไร คุณครูนะคะคุณครู ภาษาอังกฤษ teacher คุณครู ต่อไปภาพอะไรคะ พยาบาลพยาบาล nurse พยาบาล ต่อไปนะคะรูปภาพอะไรคะ ตำรวจนะคะตำรวจ
ตำรวจ
Police ตำรวจ ต่อไปรูปภาพอะไรคะ ทหาร Soldier ทหาร เรา เรียนรู้ภาพต่างๆของอาชีพไปแล้ว คุณครูอยากรู้ว่า โตขึ้น นักเรียนอยากเป็นอะไร น้องสมายค่ะลุกขึ้นยืน โตขึ้นน้องสมายอยากเป็นอะไรคะ
คุณหมอค่ะ
อุ้ยน้องสมายอยากเป็นคุณหมอ น้องรีวิวลุกขึ้นยืน โตขึ้นน้องรีวิวอยากเป็นอะไรคะ
ตำรวจ
อุ้ยเป็นตำรวจไว้ทำไมอะตำรวจอะ ไว้ทำอะไรตำรวจอะเขามีหน้าที่อะไรตำรวจอะ จับอะไรนะ
จับโจร
จับโจร น้อง นิชา ลุกขึ้นยืนน้องนิชาอยากเป็นอะไรคะ
อยากเป็นสัตวแพทย์
อุ้ยอยากเป็นสัตวแพทย์หน้าที่สัตวแพทย์เขาทำอะไรอะลูก
รักษาสัตว์
รักษาสัตว์น้องคีตา น้องคีตาอยากเป็นอะไรคะ
อยากเป็นคุณครู
อยากเป็นคุณครูคุณครูมีหน้าที่อะไรคะลูก
สอนนักเรียน
สอนนักเรียน น้องคุณ น้องคุณคะน้องคุณอยากเป็นอะไรลูก
หนูอยากเป็นตำรวจเหมือนกันครับ
เป็นอยากเป็นตำรวจและจับผู้ร้ายเหมือนกันใช่ไหมคะ หลังจากที่เราเรียนเสร็จแล้ว
คุณครูวัดครับหนูไม่ใช่คุณหนูชื่อว่าคุณครับ
อ๋อขอโทษนะคะ คุณครูจำสับสนไปนิดนึงนะคะ อ่ะหลังจากที่เราเรียนเสร็จแล้วเด็กๆบอกอาชีพที่เด็กๆใฝ่ฝันที่อยากจะเป็น วันนี้คุณครูมีใบงานหนึ่งใบ ที่จะให้นักเรียนลงมือทำคำสั่งเขาบอกว่า ให้นักเรียนระบายสีภาพหน้าที่ ของอาชีพต่างๆให้ถูกต้อง คุณหมอมีหน้าที่ทำอะไรคะ
รักษาคนไข้
รักษาคนไข้ให้นักเรียนระบายสีคุณหมอ รักษาคนไข้ ภาพที่เป็นตึกระบายไหมคะ
มา
มาต่อไป นางพยาบาลมีหน้าที่ทำอะไรคะ
ช่วยเหลือ
ช่วยเหลือดูแล เป็นภาพคุณครูสอนหนังสือได้ไหมคะ ไม่ได้ใช่ไหมคะ ต่อไป ภาพนักบิน ให้นักเรียนระบายสีภาพเครื่องบินหรือรถเข็น
เครื่องบิน
เครื่องบินให้นักเรียนระบายภาพเครื่องบิน ให้นักเรียนระบายภาพหน้าที่ของ คุณหมอ นางพยาบาลแล้วก็นักบิน เข้าใจไหมคะ
เข้าใจค่ะ
ทำได้ไหมคะ
ทำได้ค่ะ
เดี๋ยวคุณครูจะแจกรายงานให้นักเรียนลงมือทำแล้วก็นำมาส่งคุณครูนะคะ
ค่ะ